สวัสดีครับ มาสเตอร์อัษฎาวุฒิ ทวีกุลนะครับ ครูที่ปรึกษาโครงการครับ ก็เราจะเห็นได้ว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมาครับ โลกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างก้าวกระโดดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสังคม เศรษฐกิจ การเมือง หรือว่าตัวท้องถิ่นเองอะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงกันอย่างต่อเนื่อง เราจะทำยังไงให้ตัวเทคโนโลยีกับตัววัฒนธรรมท้องถิ่น หรือความเป็นท้องถิ่นเนี่ย มันสามารถไปด้วยกันได้ครับ มันจึงเกิดเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชันท่องเที่ยวเชียงใหม่ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือเหล่าบรรดาเยาวชนต้นกล้าพลเมืองประชาธิปไตยของเรานั่นเองครับ ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างแอปพลิเคชันตัวนี้เกิดขึ้น
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาที่เทศบาลนครเชียงใหม่ งานส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นหน่วยงานที่อำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งในไทยและในต่างประเทศ ที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นหน่วยงานที่กำหนดนโยบายการบริหารงานด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว และพัฒนาในการท่องเที่ยวพร้อมจำหน่ายสินค้าต่างๆ
โครงการนี้ตั้งครั้งแรกที่ถนนท่าแพนะคะ โดยใช้ชื่อว่าเจ็ดมหัศจรรย์ล้านนาที่ท่าแพ ตอนนั้นเปิ้นก็เอามา เพราะว่าเปิ้นมองเห็นว่าถนนท่าแพเป็นถนนสายเศรษฐกิจ และก็เป็นถนนหลัก ถนนเส้นนี้ค่าค่อนข้างสูง ก็เลยเลือกถนนเส้นนี้ จัดทุกวันอาทิตย์ ทางจังหวัดก็เลยมองว่าช่วงนั้นเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างจังหวัด เทศบาล และหน่วยงานหลายภาคส่วน จนถึงปี 2557 มีการย้ายจากท่าแพไปถนนราชดำเนินน่าจะดีกว่า เพราะว่าหนึ่ง เป็นถนนสายวัฒนธรรม สอง เรื่องการสัญจร สาม เรื่องตี้ว่าตรงพื้นที่ตรงเนี้ย ในเมื่อเป็นถนนสายวัฒนธรรม มีวัดวาอารามค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ สามารถโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวด้านสถาปัตยกรรมอารยธรรมล้านนาของเฮาเนี่ยได้ในเส้นทาง ก็เลยตัดสินใจเลือกเอาเส้นนั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เริ่มขายสินค้ามาตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษานี่ หนูอยากทราบว่าพี่ขายมาประมาณกี่ปีแล้วเหรอคะ
15 กว่าปีละ
แล้วพี่เริ่มขายมาจากจุดไหนอะคะ
ตรงแถวๆ นี้แหละค่ะ เป็นโซนนักศึกษาอยู่แล้ว เริ่มขายตั้งแต่สินค้าเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นแฮนด์เมด แต่ต้องเป็นแฮนด์เมดหมดเลยนะ สร้างรายได้เหรอ เฉลี่ยแล้วประมาณปีละประมาณ 5-6 หมื่นน่าจะถึงอยู่ค่ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ หนูอยากจะเรียนถามค่ะ เรื่องการที่วัดมีส่วนพัฒนาวิสาหกิจเกี่ยวกับชุมชนวัวลายได้ยังไงคะ
อาตมาภาพพระครูพิทักษ์สุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณ วัดศรีสุพรรณเนี่ยเป็นวัดที่อยู่ในท่ามกลางของชุมชนที่มีภูมิปัญญาช่างหล่อ แล้วก็ทำเครื่องเงิน
คณะกรรมการตามระบบของทางราชการ แต่ปีที่แล้วก็ทางคณะกรรมการก็บริหารจัดการก็มีรายได้ประมาณล้านกว่าบาท แล้วก็หักต้นทุน กำไรก็จัดสรรปันส่วนตามเกณฑ์การทำต่างๆ ก็ถือว่าเราก็ร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนา อันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องการบริหารจัดการของวิสาหกิจชุมชน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมชุมชนวัดเมืองสาด ชุมชนที่ผลิตโคมไฟล้านนาที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ
การขายของเราก็จะมีหลักๆ คือหน้าร้านเนาะ แล้วก็หลังๆ มาก็เริ่มมีขายทางออนไลน์ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามาประยุกต์ใช้ในงานมงคลเนาะ ขึ้นบ้านใหม่แต่งงาน เราก็จะได้อาศัยพวกอีเวนต์พวกเนี้ยค่ะ ที่ช่วยเราอีกทางหนึ่ง
การบริหารชุมชนโดยใช้หลักประชาธิปไตย โดยมีเมืองสาดเป็นตัวอย่างชุมชนที่นำโคมไฟล้านนามาพัฒนาและสืบทอดจนกลายเป็นสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาวของจังหวัดเชียงใหม่ สังคมจะพัฒนาได้ ถ้าทุกคนจากทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาตามหลักประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง หรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่จะช่วยเริ่มคิด เริ่มสร้าง และการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน จึงเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประชาธิปไตยระดับชุมชน โดยทางโรงเรียนมงฟอร์ตได้นำนวัตกรรมแอปพลิเคชัน มาต่อยอดพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ และทำให้แอปพลิเคชันได้ช่วยสนับสนุน สร้างรายได้ สร้างชุมชนที่มีส่วนร่วมด้านประชาธิปไตย ที่เกิดจากเสียงสะท้อนและความต้องการของชุมชนที่แท้จริง เพื่อพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ
ทีมงานของเรานะครับมีความตั้งใจที่จะสร้างนวัตกรรม ส่งเสริมรายได้ผ่านช่องทางออนไลน์ พัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ให้ยั่งยืนครับ ผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อสร้างเสริมประชาธิปไตยในจังหวัดเชียงใหม่ และสังคมต่อไปครับ